สวัสดีค่ะ มาพบกับวันสงกรานต์กับช่องเตอรี่ชาแนลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง Pucky นะคะ นี่ ตอนซ้อมนะคะ เรียกว่า monkey นะคะ แล้ววันนี้เรามีแถมมาอีกสองตัวนะคะ อันนี้นะ มีสองอันนี้ แล้วก็หนึ่งกล่องนี้ อันนี้ก็คือแบบเหมือนไม่เรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะ เออก็สองอันนะคะ ก็อันนี้กล่องนี้นะคะ จะมี สีชมพูส้มเหลือง เขียวฟ้าม่วงนะคะ แล้วก็ตัว secret ตัว secret คิดว่าจะเป็น rainbow มั้ง ไม่รู้นะคะ อยากได้ secret <laughs> ทุกกล่องเราต้องได้ secret แน่ อ่ะมาเปิดกันเลยนะคะ เมียค่ะดูมั่ง ขอบคุณนะคะมาแม่อยู่ตรงนี้ค่ะมาม่าเป็นคนทำอะไรก็ไม่รู้นะคะส่วนแม่แม่มายุ่งกับกล้องหนูอะค่ะ อันนี้ก็ เป็นกล่องนะคะ อู้ อู้ว้าย <laughs> มาแกะกันเลยค่ะ ว้าย แกะทางไหนออก มาแกะกันเลยนะคะงั้นเดี๋ยว แกะเออ นี่ของจริง ถ้าไม่ใช่ของจริง ไม่แกะเร็วขนาดนี้หรอกลุ้นอือฮึบ ขาดกล่องขาดนะคะทุกคนกล่องขาด กล่องขาด ทุกคนกล่องขาด เอ้ยปัง มามาไม่คิดจะถามเลย อะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร มันไม่รู้นะคะเราจะมองรู้ว่ามันคือสีอะไร อ้าวบอกเลย สีที่เราไม่อยากได้สีที่เราไม่ชอบและเป็นสีของผู้ชายทุกคนลองเดาดู มามาทายว่าเป็นสีอะไร
ม่วง
ของผู้ชาย
ฟ้า
ของผู้ชายที่สีที่สกายชอบที่สุด
สกายชอบสีเขียว
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้หนูดูแล้ว ดูจากรู เน้น
อืม ไหนลองทำไหม
อ๋อ นี่หมากฝรั่งนะคะ
ไหนโชว์กล้องหน่อย
อ้าว ประมาณนี้นะคะ เหม็นอ่ะ เด็ จุ๊บ ตัว แรงเราไม่มีนะคะ อืม มามาสนุกต่อกันอีกสองถุงถุงแรก เรามีลาบัวเยอะ บอกเลยเยอะ นี่คือตัวค่ะทุกคน จะบอกยังไงดี มามันมีกี่ตัว บอกหน่อย
โอ้มีหลายแบบนะ
แกะไปเลยต้องสน โอ้สีชอบมาก อุ้ยสวย
มันคือตัวอะไร
สวย
ตัวอะไรจำรู้จักจำชื่อได้เปล่า
แป๊บนึงนะ แพนแพนอะไรสักอย่างอะด้าด้าอะไรแพนด้าสกอตแพนด้าเหรอ
สกับ
เกาแพนด้านะคะ
เพน เพน
เป็นแบบสีฟ้าค่ะค่ะ ปะตุ้ม ปะตุ้มยังไม่นอนเหรอคะ ดี ค่ะ สวัสดีค่ะปะตุ้ม ดีค่ะคืออะไร
ก็สวัสดีค่ะไง สั้นๆนะพูดแบบสั้น
ดีค่ะ
ๆไหนตัวแรกได้อะไรนะ
ตัวแรกได้สกอตแพนด้าสเกลแพนด้านะคะแล้วโอ้โหเขาอยู่บนปลาใช่ไหมนี่ก็คุปปลาเนี่ยแล้วข้างล่างดูดิปลาตุ้มใสมากเนี่ยเห็นตูดเขาเลย มามาแกะ ถุงสองกันเลย โอ้ย แกะออก no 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 โอเคแกะออกไป ว่าตัว secret หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ แต่วันนี้ไม่ได้ตัว secret เลยทุกคน
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือมันเรียกว่าอะไร
มาดู
อะไร อะไรแบบคายคายเบบี้
คลาย อืม
อันนี้ก็ได้ Crybaby นะคะจะเป็นปลาเหมือนกัน แปลก เป็นปลาเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นปลาแบบใสๆส่วนอันนี้เป็นปลาแดงนะคะข้างล่างก็แบบอันนี้ใสส่วนอันนี้แบบ เห็นชมพูชมพูเนี่ย
อีตู่เข้ามา
ฮะ สวัสดีค่ะอีตูสวัสดีค่ะอีตูไปเล่นน้ำสงกรานต์ ที่ไหนจ๊ะ ยังไม่ได้เล่นเลยค่ะเล่นอยู่หน้าบ้านกับพี่ ที่บ้านฝั่งตรงข้าม ไม่ได้ไป เอ้ย สงกรานต์พระประแดงมาวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดอาม่ากลับมาที่อะไรนะ ฮะ
ได้
ไต้หวัน อาม่าก็จะกลับมาที่ไต้หวันแล้วก็คือปัญหาก็คืออาม่าจะกลับรถไหนก่อนและสามทุ่มอาม่าอาม่ากลับถึงบ้าน อาม่ากลับถึงบ้านสามทุ่มและเราก็คือไปรับและเราต้องไปรับแล้ววันนั้นก็คือวันที่เล่นสงกรานต์ แล้ว แม่ อาม่าต้องกลับมาสามทุ่มแล้วถ้าให้แท็กซี่ กลับมาก็ แท็กซี่ก็ด่า
ไหนโชว์สองตัว
ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเป็นวันสงกรานต์ไต้หวัน
อาลี่ชอบสเกล
ฮะ
อาลี่ชอบสเกลไหม
จริงเหรออาลี่คือใคร
อาลี่คือใคร ลืมอาลี่แล้วเหรอ
ใคร
อาลี่คือใคร
ใคร อืมอันนี้มันก็น่ารักอยู่แหละค่ะแต่ไม่ได้ secret เลยสักอัน
นี่อาลี่
ที่อยู่ที่ไหน
อาลี่ไปเล่นน้ำแล้วมั้งอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะไว้แกะใหม่รอดีมูมาส่ง
รอดีมูมาส่งนะคะยังมีกล่องอีกหลายกล่องอยู่ข้างล่าง
ไว้มาแกะใหม่
อยู่ในตู้ขาว ไว้มาแกะใหม่ มาพบกับช่อง เตอรี่ชาแนลใหม่นะคะก็ กดไลค์กด subscribe ที่ช่อง เตอรี่ชาแนลแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะได้มีคนติดตามเยอะๆนะคะ ขอคนติดตามหน่อยนะคะป้าตุ้มขอติดตามให้หนูหน่อยได้ไหมคะ อีตือติดตามหนูได้ไหมคะมาม่าติดตามหนูได้ไหมเอาตีขอบคุณค่ะ คนติดตามหนูมีแค่หกสิบเอ็ดคนเองทำไม ถึงไม่ ตาม สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาพบกับช่องเตอรี่ใหม่